ครับสวัสดีครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับหรือพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ที่ใช้เครื่องซักผ้าฮิตาชิ14 กิโลรุ่นนี้นะครับเนี่ยครับ รุ่นแบบนี้นะครับ เป็นรุ่น Power Boost Inverter นะครับเนี่ยครับ เพราะว่าชุดคลัตช์ชุดเกียร์อาจจะไม่เหมือน รุ่นอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับอาการคือ เวลาปั่นมาถังไม่หมุนนะครับและมีเสียงดังแก๊กแก๊กแก๊กมันเกิดมาจากอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กันว่ามันมาจากตัวไหนบ้างนะครับที่พอที่เราจะแก้ไขได้นะครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่ก็ สังเกตดูนะครับว่าผมจะพาไปดูตรงไหนและวิธีเช็คยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูเลยนะครับว่า เสียงที่มันดังมาแก๊กแก๊กแก๊กมาจากคลัตช์จากชุดคลัตช์ชุดเกียร์ตรงนั้นตรงนี้หรือเปล่ายังไงนะครับสำหรับเครื่องซักผ้ารุ่นนี้นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับว่ามันเกิดมาจากตัวไหนกันนะครับ นี่แหละครับ อันนี้คือถังนะครับ ถังของเครื่องซักผ้าฮิตาชิ ที่ผมได้อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ เราจะไปดูกันนะครับว่ามันมาจากตัวไหนยังไงนะครับเนี่ยครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ ตอนที่มันปั่นหมาดนะครับ มันจะมีเสียงดังแคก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 ทีนี้ ถังในไม่หมุนนะครับ และเกิดการเสียงดังแคกๆมีหลายท่านนะครับคิดว่า คลัตช์ไม่ดีนะครับแต่คลัตช์ของมันอยู่ตรงไหนยังไงเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมือใหม่เข้าไป เจาะลึกเข้าไปหาดูว่า มันมาจากตัวไหนและมันมีอาการมาจากตัวไหนกันบ้างนะครับเพราะมันมีสาเหตุ ตั้งแต่เดนน้ำนะครับ ไปถึงคลัตช์ถึงเฟืองนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปถอดกันดูเลยนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ มอเตอร์มันเสียนะครับ ทุกอย่างดีหมดนะครับ ผมก็เลยเอามาทำให้ดูว่า สาเหตุที่ มันปั่นแห้งไม่ได้ปั่นหมาดไม่ได้ถังไม่หมุนนะครับและเกิดการเสียงดังนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ เนี่ยครับ ด้านในของเขาจะเป็นแบบนี้เขาจะมีมอเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับทีนี้มอเตอร์ออกไปแล้วนะครับเนี่ยครับ อันนี้เวลาซักนะครับ ตำแหน่งของเดนน้ำ อยู่ตำแหน่งของการซักนะครับ มันเลยหมุนซ้ายหมุนขวาได้ตามปกติไม่เกิดการเสียงดังนะครับ ทีนี้ ถ้าเรา ปั่นหมาดแล้วเนี่ยครับ พอเราปั่นหมาดปุ๊บมันเกิดการเสียงดังถังในไม่หมุนนะครับ ให้สังเกตนะครับ ถ้าเดนน้ำนะครับเดนน้ำ ยกไม่ได้ตำแหน่งของมันนะครับ มันก็จะทำให้ไอ้ตัวนี้ครับ เฟืองไม่สับกันนะครับ มันเลย ปั่นหมาดไม่ได้และเกิดการเสียงดังนะครับเดี๋ยวสังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับอันนี้มันก็จะไปแต่ใบซักถังในไม่หมุนนะครับ ทุกคนก็จะคิดว่าคลัตช์มันเสียคลัตช์มันไม่ดีคลัตช์ไม่ดีก็มีส่วนนะครับทีนี้ ถ้าเกิดว่าเดนน้ำนะครับอันนี้คือประเด็นแรกถ้าเดนน้ำดึงได้สุดนะครับดึงได้ตำแหน่งของมันปุ๊บ มันจะเข้าล็อกเลยครับเนี่ยครับหนืดเลย <coughs> ทีนี้ ถังในของมันจะหมุนเลยนะครับเนี่ยครับหนืดแล้ว หนืดแล้ว อันนี้เดนน้ำดึงได้ขนาดของมันนะครับ ทีนี้เกิดเดนน้ำดึงไม่ได้ขนาดของมันนะครับ มันก็จะเกิดปัญหานี้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเช็คดูตรงนี้ก่อนนี่นะครับ <coughs> อันนี้ซักระบบซักนะครับ ทีนี้ถ้าพอจะปั่นหมาดเดนน้ำจะหมุนเพื่อที่จะดึงคลัตช์ตัวนี้ ลงไปนะครับไอ้คลัตช์ด้านในก็จะขึ้นมาเพื่อที่จะสับเฟืองตัวนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นมาไม่ได้สนิทของมันนะครับ มันก็จะดังแบบนี้มันก็จะหมุนแต่ใบซักถังในไม่หมุนเราก็คิดว่า คลัตช์ไม่ดีนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราไปดูข้างในนี่เลยนะครับว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับ นี่นะครับ ตรง มูเล่ด้านในตัวนี้นะครับ มันจะมีช่องของมันอยู่นะครับเนี่ยครับช่องของมันอยู่ แล้วทีนี้ก็จะมาคอยสับ ครับตัวด้านในนี้นะครับเนี่ยครับมันก็จะมีช่องของมันอยู่นะครับเพื่อที่จะเข้าล็อกไก่ตัวนี้เพื่อที่จะปั่นหมาดนะครับ ทีนี้ปัญหาของมันคือ ถ้าเดนน้ำนะครับดึงยกคลัตช์แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ยกคลัตช์ไม่สุดสาเหตุมาจากเดนน้ำ มันหลวมมันยกคลัตช์ตัวนี้ครับ ขึ้นมาไม่สนิทนะครับ มันก็ทำให้ ไอตัวนี้นะครับไม่สามารถที่จะมาล็อกไก่ตัวนี้ได้ มันเลยเกิดการเสียงดังเพราะว่ามันจะเบียดกับไอ้ช่องพวกนี้นะครับ ถ้ามันเข้าตามสนิทของมันปุ๊บมันก็จะเอาพาถังไปได้ แต่ถ้าเดนน้ำ <coughs> ดึง <coughs> ไม่ได้ขนาด ไอ้ตัวนี้นะครับ เฟือง ล็อกเฟืองตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะเข้าล็อกกับตัวนี้ได้ มันก็เลยปั่นหมาดไม่ได้เกิดการเสียงดังเพราะมันฟรีมันไปเบียดกันนิดเดียวมันไม่เข้าลึกนะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็น อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ออกอาการนี้ได้เห็นไหมครับ ถ้ามันดึงสุด เห็นไหมครับหนืดเลย มันหนืดเลยอันนี้ถังในหมุนแล้วนะครับเนี่ยครับ ทีนี้ถ้ามันดึงไม่สุดนะครับดึงไม่สุดนะครับ ดึงไม่สุด มันก็จะออกอาการแบบนี้ มัน ล็อกไม่เข้าเฟืองนะครับเนี่ยครับ <coughs> ตกลงเดนน้ำก็มีส่วนที่ทำให้ ปั่นแห้งเกิดการเสียงดังเนื่องจากเฟืองไม่เข้ากันนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมา ไอ้เฟืองพวกนี้นะครับเนี่ยครับตรงจุดพวกนี้ครับ ไก่ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวใดตัวหนึ่ง มันแตกมันหักนะครับมันก็ ล็อกกันไม่ได้มันก็ปั่นหมาดไม่ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยครับสำหรับเครื่องซักผ้าฮิตาชิรุ่นนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ผมเอามาอธิบายเพราะว่าผมเจอมาบ่อย และทีนี้ ปัญหาที่มัน เกิดมาจากเฟืองตัวนี้นะครับด้านในนี่นะครับ หนึ่งเดนน้ำทิ้งดึงได้ปกตินะครับ เฟืองพวกนี้นะครับล็อกพวกนี้ครับ อยู่ปกติหมดไม่แตก แต่ทำไมเวลาปั่นหมาด มันถึงดังและถังในไม่หมุนนะครับ ถังในไม่หมุนเกิดมาจากไอ้เฟืองตัวนี้ครับมันแห้งนะครับพอมันแห้งปุ๊บ มันไม่ลงมานะครับเวลาเดนน้ำ ดึงตำแหน่งของการปั่นหมาดนะครับเนี่ยครับไอ้ตัวนี้มันไม่ลงมานะเห็นไหมครับ มันแห้ง ปกติมันต้องดีดขึ้นมาแบบนี้พอมันดีดขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บ ไอ้ช่องพวกนี้นะครับมันก็จะเข้าล็อกกับช่องพวกนี้ เพื่อที่จะปั่นหมาดเลยนะครับทีนี้ ถ้าจังหวะที่เดนน้ำ ดึงเพื่อที่จะปั่นหมาดนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ ไอ้เฟืองตัวนี้จะต้องยกขึ้นมานะครับปรากฏว่าเฟืองตัวนี้ครับมันติดขัดเนื่องจากจาระบีมันแห้งหรือว่ามันเอียงหรือยังไงแต่ส่วนใหญ่แล้วมันแห้งครับคนที่ผมเจอนะครับ ไอ้ตัวนี้ครับมันแห้งพอมันแห้งปุ๊บจังหวะที่เดนน้ำดึงที่จะปั่นหมาดนะครับ เนี่ยครับมันขึ้น ไอ้ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ <coughs> ไอ้ตัวนี้ไม่ขึ้นคาร์ดยกเต็มที่ แต่ไอ้ตัวนี้ไม่ขึ้น ไม่ขยับขึ้นมาตามแบบนี้ได้นะครับเนี่ยครับ มันก็เลยทำให้ ปั่นหมาดไปแต่ ใบซักถังไม่หมุน และเกิดการเบียดนะครับเบียดระหว่างตรงนี้นะครับเนี่ยครับมันขึ้นมาไม่สุด นะครับหรือว่าบางครั้งมันอาจจะฟรีไปเลยก็ได้เพราะว่ามันไม่มาสัมผัสกันเลยระหว่างไอ้ตัวนี้กับตัวนี้นะครับไม่สัมผัสกันเลยเนื่องจากว่ามันจมลึกเนี่ยครับ สมมติว่ายกแบบนี้มันจะขึ้นมานะครับทีนี้ถ้าเดนน้ำยกขึ้นมาปุ๊บแบบนี้นะครับไอ้ตัวนี้ดันไม่ยกมันจมอยู่แบบนี้ นะครับ มันก็ไม่เกิดเสียงได้บางครั้งมันขึ้นมานิดเดียวขึ้นมาไม่สนิทนะครับ ขึ้นมาไม่เต็มที่ ไอ้ตัวล็อกพวกนี้นะครับเนี่ยครับมันก็ไม่สามารถที่จะมาล็อกกับตัวนี้ได้สนิท มันก็เลยเกิดการเบียดกันอยู่ตรงนี้นะครับเสียงแกลกแกลกแกลก ทีนี้ พี่น้องมือใหม่ก็คิดว่า คาตัวนี้ต้องมีปัญหาแน่คาตัวนี้เป็นเหล็กที่เขาทำมาแข็งมากไม่มีอะไรไปทำให้มันคดงอเอียงได้ปัญหาของมันที่จะทำให้ <coughs> ปั่นหมาด เกิดการเสียงดัง และถังในไม่หมุน มาจาก 1 เดนน้ำยก คาร์ดตัวนี้ไม่ได้ตำแหน่งของมันนะครับเนี่ยครับ ยกคาร์ดตัวนี้ไม่ได้ตำแหน่งของมัน 2 ต่อมานะครับ เฟืองพวกนี้ครับตัวใดตัวหนึ่งที่มันแตกแต่โอกาสเฟืองพวกนี้ที่จะแตก ผมไม่ค่อยเจอนะครับ อันที่เจอบ่อยๆที่สุดคือ ไอ้ตัวนี้แหละครับไม่ยกนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ มันไม่ยกมาแบบนี้นะครับเห็นครับเนี่ยครับ เดนน้ำดึงแต่ไอ้ตัวนี้จมอยู่เหมือนเดิมหรือออกมานิดเดียวนะครับมันติดขัดเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เราจะต้องมาแกะดูนะครับถอดออกมาดู <coughs> ถอดออกมาดูเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมาดูอันดับแรกให้มาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ให้ถอดออกมาเหมือนผมนะครับถ้าเรามากดตัวนี้นะครับกดตัวนี้ ถ้าไอ้ตัวนี้ ไม่ดันขึ้นมาแสดงว่าเป็นที่ตัวนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่มาจากตัวนี้นะครับมันไม่ขึ้นมาเพราะรุ่นนี้ครับ มันมานานมาก อาจจะระบีมันอาจจะแห้ง หรือมันอาจจะติดขัดตรงเฟืองตัวนี้นะครับที่มันไม่ขึ้นนี่นะครับเนี่ยครับ อันนี้คือปกตินะครับเนี่ยครับ ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยครับ มันไม่ขึ้นไม่ลงนะครับนี่ผมเอาน้ำมันฉีดและเอาจระบีเข้าใส่นะครับมันเลย ลงได้ตามปกติเห็นไหมครับนี่ ก่อนหน้านี้ผมมาลองดู ยกคาร์ดดูปุ๊บไอ้ตัวนี้จม ยกได้แต่คาร์ดนะครับ ไอ้สปริงตัวที่จะมาล็อกกันเนี่ยมันไม่สามารถที่จะดันขึ้นมาดันตัวนี้ขึ้นมา ดันตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะล็อกไอ้ตัวเฟืองตัวนี้นะครับเพื่อที่จะปั่นมามันเลยปั่นไปไม่ได้นะครับและบางครั้ง มันขึ้นมาได้เหมือนกัน <coughs> แต่มันขึ้นมาไม่สุดเห็นไหมครับ ขึ้นมาไม่สุดก็ยังมีอยู่2อย่างคือ1เดนน้ำ ดึง ได้จังหวะไม่สุดมันเลยลงมาแค่นี้นะครับเนี่ยครับอันนี้คือขึ้นสุดตามตำแหน่งของเดนน้ำแต่ถ้าเดนน้ำดึงไม่สุดนะครับมันจะจมลงไปประมาณนี้เห็นไหมครับนี่ครับมันจะจมลงไปประมาณนี้ ทำให้ไอ้เฟืองตรงนี้นะครับมาเบียดกันตรงนี้เกิดการเสียงดังและถังในไม่หมุนนะครับเพราะฉะนั้นให้พี่น้องมือใหม่เข้าไปเช็คดูว่า เบื้องต้น เราต้องไปเช็คข้างในนี้ก่อนดีกว่า <coughs> ถอดมอเตอร์ออกมาปุ๊บนะครับให้มากดตัวนี้เลยนะครับกดตัวนี้เลย กดที่เดนน้ำดึงเลยครับ ถ้าเรากดแล้วปุ๊บ ถ้ามันยกขึ้นแบบนี้อ้าวมันติดขัดหรือเปล่าแต่ถ้าเรายกแบบนี้ไอ้ตัวนี้ไม่ยกขึ้นตามมันจมอยู่แบบนี้ ไปแก้ไขตัวนี้ก็หายเลยนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวครับ แล้วสังเกตดูว่าเดนน้ำ บางครั้งมันหมุนไม่ได้รอบของมันมันจะยกคาร์ดขึ้นมานิดเดียวเห็นไหมครับเนี่ยครับมันไม่สุด มันได้แค่นี้นะครับ พอมันได้แค่นี้มันก็จะเกิดการเบียดเสียงดังกับตัวนี้ ถังในเลยไม่หมุนนะครับสังเกตดูนะครับเดี๋ยวถ้าเดนน้ำดึงเข้าสุดนะครับเห็นไหมครับมันขึ้นมาอีกเห็นไหมครับพอมันขึ้นมาอีกปุ๊บมันจะเข้าล็อกตัวนี้พอดีปั่นหมาดได้สบายเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วไอ้ตัวคาร์ดตัวนี้ครับอันเนี้ยคาร์ดตัวนี้ครับตัวคาร์ดพวกนี้ครับ ไม่มีอะไรครับไม่เป็นไรเลยครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนร้อยอันพันอันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำให้มันเสียหายได้เพราะมันแค่ยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงตามเดนน้ำเท่านั้นเองเพราะมันแข็งพอที่จะ ยกคาร์ดพวกนี้ได้สบายมาก ปัญหาของมันก็คือเดนน้ำดึงไม่สุด ต่อมาก็ไอตัวนี้นะครับติดขัดนี่ครับเฟืองตัวนี้นะครับติดขัด ยกขึ้นมาปุ๊บมันไม่เสียกมันดันไม่ลงมันอยู่แต่ประมาณนี้ ถ้ามันขึ้นมาสุดแบบนี้ก็โอเคเลยนะครับเอาละครับ <coughs> เครื่องซักผ้าฮิตาชิ <coughs> รุ่นนี้นะครับ ปั่นมาเกิดการเสียงดัง ดังแกลแลถังในไม่หมุนเข้าไปเช็คในด้านในตัวเฟืองตัวนี้นะครับว่ามันยกติดขัดหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับเอาละครับขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ